สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เมนูวันหยุดนะคะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายนะคะ พอดีไปเดินตลาดแล้วก็เจอปลากรายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูวัตถุดิบหลักกันก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อปลากรายค่ะแม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลนะคะ พริกแกง2 ขีดค่ะ อันนี้คุณป้าโขกมาฝากนะคะพริกแกงวันนี้แม่อ้อยก็เลยต้องจัด จะชิมพริกแกงคุณป้าดูด้วยค่ะ2 ขีดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะทิค่ะกะทิ 700 ml ค่ะ แล้วก็มะเขือนะคะ ตามชอบนะคะ มะเขือเปราะค่ะมะเขือนี้เราต้องหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ยิ่งแช่นานเขายิ่งขาวนะคะมะเขือนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโหระพากระชายหั่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพริกไทยอ่อนค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็พริกจินดาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาโขลกปลากรายกันก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำเกลือนะคะ สำหรับเวลาที่เราโขลกเนื้อปลาจะไม่ติดแล้ว จุ่มลงในครกก่อนค่ะ เสร็จแล้วแม่อ้อยนำเนื้อปลากรายลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาโขลกเขาก็จะติดเราก็จะต้องไปจุ่มในน้ำเกลือก่อน แล้วทีนี้ เคล็ดลับดับคาวอีกตัวนะคะ ก็คือ แม่อ้อยจะใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทย1 ช้อนชานะคะ พอเขาเริ่มติดเราก็จะเอานำไปจุ่มในน้ำเกลือนะคะ แล้วก็นำมาโขลกใหม่แบบนี้นะคะ เขาก็จะไม่ติดนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอโขลกให้เสร็จนะคะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ จนเขาเหนียวหนึบอะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ เหนียวได้ที่แล้ว ทีนี้ เราก็จะเริ่มไปลวกกันเลยค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มลวกเลยนะคะแม่อ้อยจะใส่ใบมะกรูดไปเป็นใบเลยค่ะ เพราะน้ำนี่เราจะไม่ได้ใช้นะคะ แล้วน้ำเกลือเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราเอาไว้จุ่มเวลาตอนที่เราหยิบปลากรายลวกนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ ปลากรายของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ น้ำนี้เราจะทิ้งไปเลยนะคะ น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกงกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยนำหัวกะทิลงไปก่อนนะคะ เพื่อเราจะผัดพริกแกงอะค่ะ แกงลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราจะผัดไปเรื่อยๆค่ะจนเขาหอมนะคะ หอมมากเลยพริกแกงคุณป้าเนี่ยใช้ได้เลยนะคะเนี่ย ทีนี้แม่อ้อยก็จะใส่กะปิไปนะคะ ประมาณนี้นะคะครึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะ ทีนี้เราก็นำตัวกะทิใส่ลงไปเลยค่ะ หอมทั่วบ้านละ ใส่ปลากรายลงไปเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือนะคะ นี้เราจะมาปรุงเครื่องกันก่อนนะคะหม้อเดือดแล้วนะคะ ตาลมะพร้าว1ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลา1ช้อนก่อนค่ะเพราะว่า พริกแกงเราอาจจะเผ็ด เพิ่มความอร่อยด้วยผงปรุงรสนะคะปลายช้อนค่ะ นี้ขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะว่าเป็นไงบ้างนะคะพริกแกงคุณป้า กลิ่นใช้ได้ค่ะ อร่อยหอมใช้ได้ค่ะ แต่ขาดเค็มนิดนึงค่ะ ให้เติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ รสชาตินี้สามารถปรุงได้ตามชอบใจนะคะ แต่สีจะไม่เขียวเท่าไหร่นะคะ แต่รสชาติความหอมของพริกแกงนี่ใช้ได้ค่ะ มะเขือเท่านี้กำลังดีค่ะหรือใครชอบเปื่อยกว่านี้ก็ต้มต่อนะคะแต่น้อยจะไม่ทิ้งมะเขือไว้นานนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะเละไป กระชายใบมะกรูด โหระพา ตามด้วยพริกค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เท่านี้เองแกงของเราก็เรียบร้อยละ หอมมากเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ